Channel 8 Thailand News
ภาษาเป็นประตูสู่ความรู้ที่กว้างขึ้น นวัตกรรมและเทคโนโลยีช่วยสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และยกระดับคุณภาพการศึกษาได้เป็นอย่างดี
องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานเรามีโรงเรียนในสังกัดนะครับก็คือโรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานหรือโรงเรียนบ้านดอนตันเด็กของเราที่เข้าโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานนั้นส่วนมากจะเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสเราก็เลยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีจุดเด่นของโรงเรียนเราก็คือส่งเสริมด้านภาษาอังกฤษคือเด็กเนี่ยสามารถเรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาโดยตรง โดยการทำระบบ DynEd เข้ามาส่งเสริมการสนับสนุนการเรียนการสอนให้เด็กเนี่ยสามารถเรียนได้ไม่ว่าจะอยู่ในโรงเรียนเองหรือในห้องเรียนเราก็สามารถเรียนได้ในระบบออนไลน์
ที่นี่เราจัดการเรียนการสอนเป็นระบบ 3 ภาษาค่ะ มีทั้งภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ ทางท่านผู้บริหารนะคะ จากหน่วยงานต้นสังกัด เล็งเห็นความสำคัญของการเรียนทางด้านภาษาค่ะ จึงสนับสนุนงบประมาณจำนวนหนึ่งนะคะ จัดหาโปรแกรมภาษาอังกฤษ DynEd ค่ะ โปรแกรม DynEd นะคะ มีความโดดเด่นและมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นโปรแกรมที่มีภาพ มีเสียงจากเจ้าของภาษา มีเกม มีบทเรียนที่น่าสนใจทำให้เด็กๆ มีความสนุกสนานและสนใจที่จะเรียนในภาษาอังกฤษค่ะ
พัฒนาการเห็นได้ชัดก็คือเขาจำคำศัพท์ได้ แล้วก็นำไปทบทวนตอนเย็นนะคะ เขาจำได้ค่ะจากที่เรียนมาตอนกลางวัน
I like to learn DynEd very much. It's funny and exciting. I can listen and listen until I understand. I can speak and speak until. Two, I like to learn DynEd. Thank you.
Channel 8 Thailand News.